อ่ะพี่น้องวันนี้แม่น้องไอติมจะพาไปเก็บหน่อไม้เด้อ เดี๋ยวจะไปเบิ่งก้อนหน่อไม้ก้อนนั่น เบิ่งแน่นี่เตรียมของอยู่ข้างหลังอุปกรณ์ของแม่น้องไอติม วันนี้ลูกชายก็รับอยู่จ้ะ เดี๋ยวสิไปเก็บก่อนไปแต่เช้าเลยแดดกำลังขึ้น พอไปเก็บแล้วมันสิได้เต็มตะกร้าบอกพอไปมันไปส่องเบิ่งหลายหลายพี่น้องเอ้ยแต่บ่ฮู้ว่าพี่ใหญ่เพิ่นสิลงมากินยัง ค่ะบ่ทันมีลงมากินแม่น้องไอติมก็สิเก็บใส่ตะกร้าไปไปเบิ่งนำกันเลยเพื่อนๆอยู่กอหน่อไม้อีกทีหนึ่งจ้ะ นี่จ้ะเพื่อนๆมันนี่เขาก็มาฮอดกอหน่อไม้แล้วมันสิมีสองกอติดกันเด้อ เขาไปเบิ่งก่อนว่ามันสิยังเหลือบ่บ่แม่นพี่ช่างเขาลงมาเอาแล้วบ่พอเห็นเมื่อคืนในห้องอยู่ข้างบนอยู่กากกากอยู่ช่วงประมาณ ทุ่มสองทุ่ม บ่ฮู้เพิ่นลงมาบ่ นี่แม่น้องไอติมก็มา กะอยู่ในตีนเขาจ้ะพี่น้อง กอไผ่มันบังเลยบ่เห็นเด้อ เดี๋ยวแม่น้องไอติมจะพาเขาไปเบิ่ง ถ้ามันได้แล้วแม่น้องไอติมจะได้เอาไปต้มไปแกงกินแล้วแต่ว่าไปเขาเตรียมอุปกรณ์อะไรได้เพื่อนๆ อุปกรณ์ของเฮานี่เฮาสิบ่ใส่อัน เสียมซับเพราะว่าเขาใส่เสียมซับเนี่ย ก็น้ำไม้ มันเป็นน้ำไม้ใหญ่พี่น้องมันซับยากก็เลยใส่เลื่อยเลยครับ นี่จ้ะ ไปเบิ่งน้ำกันเลยแม่น้องไอติมจะเก็บน้ำไม้ ไปเลยเพื่อนๆไป พี่น้องเข้าไปน้ำกัน นี่ทางเข้าไปกับหกคือว่าได้พี่น้องเอ้ยก่อนน้ำไม้นี่ เด้อ ลูกชายนอนอยู่พี่น้องเอ้ย ให้ผมมาเอาช่วงลูกชายนอนมันก็บ่ได้นะ ตรงนี้พี่น้องเมื่อคืนนี่ฝนมันตกมันแฉะแน่นี่ นี่มันอยู่ที่คลองในคลองนี่น้ำมันไหลอยู่นะเพื่อนๆเลย อยู่ในป่า เขามาในกระย่านอยู่พี่น้องเอ้ย พอมันเศร้านะมันคันจะมีคนผ่านดอกพี่น้อง เนี่ย มาเจอแล้วพี่น้องเอ้ยนี่ หน่อไม้มีแต่หน่อใหญ่ๆนี่ สิให้แม่น้องไอติมเอาเสียมาซับยังได้สิได้นี่ ก็ต้องใส่เลื่อยแล้วสมัยนี้เนาะพี่น้องเนาะถ้าเบิ่งเลยแม่น้องไอติมจะเลื่อยให้เบิ่ง นี่นะเพื่อนๆเอาเลื่อยมาตัดเอา มามามาเบิ่งกัน ทีลาดมาซอยแม่ตัดหน่อไม้แล้วนี่เบิ่งนี่นี่มันมีอีหยังลูก นี่มามาสีลาดเพิ่นลงมาพี่น้อง คอยตามเป็นหมู่อยู่ตลอดนี่ไปซ้ายมาซ้ายไปเลย ให้พี่น้องสิเบิ่งเด้อ ได้จักหน่อย นี่พี่น้องหน่อยง่ายใหญ่ต้องใส่เลื่อย ให้เสียมบ่ได้พี่น้องบ่ได้กิน โอ้ย นี่แต่นอนอ่อนเลยเพื่อนๆเลย นี่ มันเป็นเลื่อยแบบสัตว์แบดมา น้องไอติมก็สิตัดเอา ลายอันเลยก่อน โอ้ย เดี๋ยวพอปล่อยไปเดี๋ยวเพิ่นสีสูงพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวพี่ช่างเพิ่นหู้อยู่บนเขาน่ะ หู้ว่ามาเอาเพิ่นก็สิมาส่องมันคือกันนั่นแหละ ก้อนไม้กอสองกอนี่ค่ะ เพิ่นก็คอยมาเบิ่งแต่ละปีอยู่นะพี่น้องเอ้ย ขันพี่ได้เข้ามาเอาก่อนก็ได้ก่อนบ่เกินมือสองมือเพิ่นอาจสิเข้ามาส่องเบิ่ง เพราะมันเป็นหน่อไม้หวานพี่น้อง เพิ่นก็กินง่าย มันมีกอหนึ่งอยู่ข้างหลัง มันก็พอมีอยู่พี่น้องแต่แม่น้องไอติมสิบ่เอามือนี่เดี๋ยวถ้าเอามือใหม่ เอากอนี่ได้หลายแล้ว ข้างหลัง แต่ตัวนี้มันก็เป็นนั่นแหละแม่น้องไอติมสิเอาไปกันได้ตัวนี้ก็ได้ เพิ่งเป็นยังไงลูกชายก็ได้ หน่อไม้ใหญ่สำนีใส่เสียมกับเมื่อยแล้วพี่น้องเอ้ย แม่น้องไอติมก็ใส่นี่แหละไป บัดนี้เอาไปใส่รถกันเพื่อนๆไปใส่รถกันแล้วก็กลับบ้าน เดี๋ยวลูกชายจะตื่นพี่น้องเอ้ย พอมานี่น้องนอนอยู่ ไปเอาไปใส่รถกันก่อนเพื่อนๆไป อ้าวบัดนี้เขาเก็บไปใส่รถเรียบร้อยแล้วเพื่อนๆเนาะ ก็หน่อไม้นี่ไป บัดนี้เขาจะเดินทางกลับบ้านบัดนี้ค่ะ มาเก็บแต่เช้ากับย่านๆอยู่พี่น้อง อากาศมันแดดๆอยู่เลยแดดขึ้น นี่พี่น้องเอ้ย นี่เต็มคันรถแล้วแหละ ใส่ตะกร้าอันนี้ก็กินหลายมื้ออยู่พี่น้องเอ้ย ประหยัดค่ากับข้าวไปหลายมื้อ ก็แม่น้องไอติมก็ เคยมาเอาสุปีสุปีแล้วหน่อไม้ต้นเนี่ยค่ะก่อนนี้ ได้เพิ่นนั่นแหละเลี้ยงบางเทื่อก็ได้ ได้แกงได้พัดได้หยังเนาะ วันนี้แม่น้องไอติมก็สิกลับบ้านเลยได้ อย่าลูกชายตื่นพี่น้องเอ้ย ลูกนอนแล้วก็หลักมา ถ้าเพิ่นบ่นอนก็มาบ่ได้ดอกมันมีคนเอาเพิ่น อ่ะมาฮอดนี้แล้วแม่น้องไอติมสินั่งรถกลับบ้านเลยได้พี่น้องได้ แม่น้องไอติมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อ อย่าลืมกดติดตามให้น้องแม่แม่น้องไอติมนำเด้อจ้า ขอให้มีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆให้เพื่อนๆเบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง สำหรับมื้อนี้ สวัสดีจ้า